นี่คืออนิเมะที่ตอนจบทำให้ผมดำดิ่ง deep down ไปหลายวันมากเลยนะ แบบ มันจะคอยวนเวียนอยู่ในหัว คอยหลอกหลอนผมอะ ว่าเฮ้ย จบอย่างนี้จริงดิ มันยิ่งกว่าตอนที่หนึ่งอีกนะครับ ไอการตัดจบด้วยฉากโยนเค้กนั่นน่ะ
タルトタルト。
ที่เล่นกับความรู้สึกหิวขนมหลังเลิกเรียนได้แบบว่า โหดร้ายมาก อันนั้นว่าโหดร้ายแล้วนะ เจออันนี้เข้าไปผมแบบ เฮ้ย นี่เป็นหนึ่งในเรื่องที่จบได้แบบ ทำร้ายจิตใจทำให้ผมต้องจิกจำไปเป็นอาทิตย์อะเรื่องหนึ่งเลยนะ ตั้งแต่ดูอนิเมะมา Shoushimin Series นะครับ วิธีการเป็นคนธรรมดา ผมไม่ชอบความรักที่ไม่สมหวังอะ ไม่รู้พวกคุณคุณเป็นกันหรือเปล่านะเราไม่ชอบดูความรักที่มันลงเอยแบบ ไม่สมหวังปวดตับอะ ยกเว้นในเฮนไต เอ็น ที อาร์ นะครับ ซึ่งน่าจะเป็นอะไรที่แบบ อ่ะ that's very good
な、なんですかこれ。いきなり何のいたずらですか？
ตอนจบของเรื่องนี้นะครับ คือเขาสองคนนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มีความรู้สึกในเชิงรักใคร่อะไรกันหรอก แต่พอผมเห็นแล้วผมจิ้นไงพระเอกนางเอกเคมีเข้ากันอยู่ด้วยกันทำอะไรด้วยกันใช้ชีวิตด้วยกันและพวกเขาจะลงเอยกันเมื่อไหร่ยังไงนะ นั่นเป็นคำถามที่เราสงสัยครับเราก็เลยจิ้นเราก็เลยเชียร์แต่ไม่ครับเรื่องนี้จะตบหน้าคนในตอนจบแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเฮ้ยตื่น อย่าเพ้อแยกย้ายนะฮะซึ่งในมุมนึงมันก็ถือเป็นประสบการณ์การดูอนิเมะที่ที่ดีนะได้เจออะไรที่แปลกใหม่ท้าทายบ้างนะครับก็คือเรื่องนี้เนี่ยเกี่ยวกับพระเอกนะครับชื่อโจโกโร่นางเอกชื่อยูกิจังนะสองคนนี้เนี่ยแบบว่ามีความอัจฉริยะอยู่ในตัวฉลาดปราดเปรียวอะไรอย่างงี้ทีนี้ด้วยปมบางอย่างนะครับในอดีตที่เคยทำร้ายพวกเขาแบบว่าพวกเขาอาจจะเคยหลงตัวเองนะครับอวดฉลาดจนเพื่อนๆไม่ชอบหรือไม่ก็นึกๆดูแล้วก็ cringe ตัวเองในตอนนั้นนะฮะพวกเขาก็เลยตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตให้เป็นคนธรรมดามากที่สุดเนาะพยายามไม่ใช้ skill ไม่อะไรเพื่อที่จะไม่ต้องเดือดร้อนเนี่ย เชี่ยแม่งโคตรเทรนด์พระเอกเทปเงียบพลังลับไม่อยากเด่นเลยวะ และที่อยู่ด้วยกันเนี่ยก็เหมือนกับได้มีเพื่อนเนี่ยได้พึ่งพาอาศัยกันและกันนะครับประมาณนั้นแต่แล้ววันหนึ่งยูกิจังเนี่ยก็ถูกลักพาตัวไปไปทำร้ายนะครับโดยอริเก่าที่ตามรังควานเธอ พระเอกเนี่ยก็ใช้ skill ตามหาสืบเบาะแสต่างๆที่มีจนกระทั่งช่วยได้แล้วคนร้ายก็ถูกจับตัวไป แต่มันก็เอ๊ะแปลกๆนะครับพระเอกสงสัยว่าเบาะแสต่างๆนานาเนี่ย